อ่า บะหมี่เกี๊ยวที่นี่นะครับอ่าเขาจะแยกเกี๊ยวระหว่างเกี๊ยวกับบะหมี่นะครับเพื่อนๆ แต่สงสัยวันนี้ผมสั่งเขาบะหมี่เกี๊ยวแห้ง เขาคิดว่าผมสั่งบะหมี่แห้งอย่างเดียว ในน้ำนี้ไม่มีอะไรนะไอ้จุ๊บ เขาจะใส่เกี๊ยวบ้าสองประมาณสองลูกบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจ้าสั่งนี้ แล้วเกี๊ยวที่นี่อร่อยมากแต่เขาลืมใส่มาให้ อันนี้ ไม่ลืมหรอกเขาคิดผมสั่งบะหมี่อย่างเดียว จึงได้จึงได้บะหมี่ <laughs> บะหมี่แห้งอย่างเดียวครับน้ำจะได้น้ำซุปไม่มีอ่าไม่มีไม่มีไม่มีเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวที่นี่อร่อยนะครับ น้ำซุปที่นี่เขาโอ้โหผมผมผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับ มันเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็มีอ่าเนี่ย ไข่มีไข่ไข่พะโล้ให้นะครับ แล้วก็มีหมูเด้งนะอ่ามีหมูเด้งนะครับ ในชามมีโบมีหมูเด้งแล้วมีอ่า มีหมูแดงนะครับ แล้วก็หมูอ่าบะเต็งหรือคนไทยเรียกหมูบานดีไหม นะ มันออกหวานๆเค็มๆเนาะเขาเรียกบะเต็งนะครับคือเขาจะไปเคี่ยวกับน้ำตาลอ้อยนะครับกับซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะฮะซีอิ๊วขาว นะครับ กับน้ำตาลอ้อยนะฮะน้ำตาลอ่าน้ำตาลชานอ้อยอ่ะดำๆใช่ไหม ไปเคี่ยวแล้วก็ออกมาหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วเรามาชิมกันว่าอร่อยกันแค่ไหน ผมจะใส่เปรี้ยวหวานมันเค็ม สไตล์ผมครับ เพื่อนๆมา ป้อมมหากาฬนะครับ แล้วก็เข้ามาถนนจักรเพชรแล้วยิงตรงมาเลยครับมันจะเอ่อเลยร้านเจ๊ไฝเจ๊ไฝที่ขายอ่าแล้วก็ผัดไทยอะไรนะ ดังๆนะ อยู่ตรงจักรเพชรนี่นะครับแล้วเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เลยสี่แยกหน่อยหนึ่งก็จะถึงร้านชื่อว่าเฮงกี่นะครับก็เปิดมานานแล้วแปดสิบปีนะครับ ร้านนี้สุดจะเป็นร้านที่มีเชลมีเชลชวนชิมการันตีแล้วก็ร้านนี้ก็พูดง่ายๆก็มีสารคดีญี่ปุ่นมาถ่ายทำนะ พวกรายการช่องทีวีต่างๆก็มาถ่ายทำแล้วนะครับร้านนี้ แต่ร้านนี้แปลกครับขายไม่ค่อยดี เหตุผลที่ขายไม่ดีผมก็รู้พอรู้อยู่ นะครับว่า เออผมว่าข้าวอร่อยนะแต่ว่าแปลกใจทำไมขายไม่ดีอันนี้ เดี๋ยวผมจะเขียนรีวิวให้ข้างหลังนะในในใน YouTube ต่างหากแต่ว่าเขาอร่อยนะครับเส้นเขา อืม เส้นเขาทำเองนะ ต้องบอกว่าเส้นเขาทำเองเลยนะครับ เส้นทำเองนะแล้วเหนียวนุ่มนะบอก คนมากินแถวนี้เขาจะมากินร้านข้างหน้าจะมีร้านเย็นตาโฟชื่อดังนะครับ ออกรายการทีวีหลายช่องอยู่ คนจะไปกองกันเยอะนะครับ เพราะว่าคนไทยชอบกินจัดจ้าน นะ อันนี้มีหมูแดงนะครับคนก็เลยไม่ชอบแล้วก็ราคาก็จะแพงหน่อย ผมว่าเรานี่นะฮะ ชามนี้ได้ได้อยู่ที่สี่สิบเออได้อยู่ห้าสิบบาท เคยสั่งแบบเอ่อซุปเปอร์หนึ่ง ผมว่าแกจัดยังไม่เต็มที่อ่ะมันแปดสิบบาทเลยปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้นะก่อนแปดสิบซุปเปอร์ก็ใส่แค่ปูอัด ใส่เนื้อปูนิดเดียวปูอัด นะ มันไม่เต็มที่ครับถ้าแกเต็มที่หน่อยผมว่าไม่เชื่อหรอกผมแกขายดีเลย เดี๋ยวทานเสร็จผมจะพาไปถ่ายดู ถ่ายร้านเขาให้ครับเขามีอ่าติด เรียกว่าติดพวก หนังสือพิมพ์นิตยสารต่างประเทศที่เอาไปลงให้แกนะครับส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเยอะนะนิตยสารหลายฉบับแล้วแล้วก็มีเชลชวนชิมก็มานะครับ และบุคคลสำคัญสำคัญหลายท่านก็มาเคยมาทานนะครับที่นี่ ร้านเฮงกี่ ค่าเยอะนะบะหมี่ประมาณ ผมว่าประมาณสองก้อน เสียดายเขาไม่ใส่เกี๊ยวมาให้ เกี๊ยวเขาอร่อยฮะ จะสั่ง เกี๊ยวอย่างเดียวมาผมก็อิ่มแล้ว นะฮะ เยอะนะครับเยอะนะ ถ้าพูดถึงว่าห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะเพราะว่าก็ใส่หมูแดงนะ แล้วก็ ซะเต็งนะครับและไข่พะโล้ให้นะครับ เครื่องเยอะเลย ร้านนี้ถือว่าจะใจดีหน่อยนะ ปกติร้านกรุงเทพนี่ฮะต้องระวังนะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ย เขาไม่ถ่ายง่ายนะบางร้านนี่ไม่ถ่ายนะ ผมไม่ถ่ายเนี่ยเขาบอกจะถ่ายนะ นะคนร้านเขาถ่ายขายดีฮะ ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรฮะเขาไม่ยอมให้ถ่าย เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกลัวว่าคนไปรีวิวให้ร้านเขาเสียก็ได้นะ ไปพูดอะไรเขากลัวว่าพูดไปทางนะทางแง่ลบไปเขาแล้วทำให้เขาเสียก็เลยกลัวหรือเปล่า หรือ บางร้านเขาบอกนะติดป้ายเลยนะครับว่าร้านเนี่ยขายดีอยู่แล้วนะอย่าไปถ่าย เขาเหนื่อยแค่นี้ก็พอแล้วมีจริงๆครับมีนะมีคนเจอมาแล้วนะครับดังนั้น เพื่อนๆที่จะถืออ่าวิดีโอไปถ่ายคลิปที่ไหนก็ระวังนะครับ ที่กรุงเทพนี้ครับ อย่าว่าที่กรุงเทพเลยฮะ ผมไปเวียดนามก็เป็นนะฮะ จะเป็นเมืองใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เป็นเมืองใหญ่ๆนะเป็นเมืองหลวงนะถ้าตามเมืองต่างจังหวัดนี่ปัญหาไม่มีเพราะคนเขายังใส่ซื่ออยู่ใช่ไหม เขาจะมาเล่นกับเราคุยกับเราแต่คนเขาเป็นคนเมืองเนี่ยโอ้โห มันก็คือทุกคนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนจะใจต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างหา เขาไม่สนใจซึ่งกันและกันและคนเมืองฮะ ฉะนั้นจิตใจของคนเมืองกับจิตใจคนต่างจังหวัดเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยจิตใจที่กว้างขวางกว่าและบริสุทธิ์กว่า เวลาเขามองเราไปถ่ายวิดีโอเขามองในแง่ดีเขาจะมาเล่นกับเราคุยกับเราและต่างประเทศที่เราต้องระวังนะครับอย่าไปถือวิดีโอถ่ายซีซัวผมก็ไม่กล้าไปถ่ายร้านวิดีโอซีซัวเหมือนกันนะก็อย่างเชิงก่อนเขาก็เห็นผมถ่ายเขาบอกว่า เขาว่าขอบคุณผมมากเมื่อกี้นี้บอกว่าผมจะถ่ายเพื่อนๆดู ปกตินี่ผมก็ไม่อยากถ่ายครับพวกนี้กรุงเทพนะเคยเจอแล้วก็ อ่าหลายที่ที่เราไปโฆษณาเขาแต่เขาไม่ให้เราถ่ายอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากถ่ายนะฮะแต่ผมจะร้านนี้ให้ดูว่าจะถ่ายร้านนี้ดูว่า อ่าเขามีอ่าพวกนิตยสารต่างเข้ามาถ่ายวิดีโอมาเนาะ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์กันก่อน หน้าประมาณห้าสิบบาทหมดหน้าไปสิบบาท ก็หกสิบบาท มีไข่พะโล้มีปลาเต็งมีบูแดงบะหมี่สองก้อนนะประมาณนั้นนะ แต่วันนี้ผมมาทาน น้ำซุปรู้สึกว่ายังไม่ถึงอ่ะผมว่ายังไม่ถึง เมื่อก่อนนี้แกอร่อยมาก อร่อยกว่านี้ครับผมบอกเลยเมื่อก่อนนี้นะแต่วันนี้ผมมาทานดูแล้วน้ำซุปนะผมบอกเลยว่ายังไม่ถึง อ่าอยากให้แก ทำแบบให้ถึงแบบมันสมัยก่อนที่ผมทานบ้าง นะเผ็ดร้อนมากครับน้ำซุปนะฮะเกี๊ยวนี่ผมเสียดายผมสั่งหมี่เกี๊ยวแค่จะสั่งอีกจะสั่งเกี๊ยวใหม่ก็ทานไม่ลงครับเพราะว่า อิ่มจริงๆครับ อิ่มจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูว่า ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผม ให้ตังแกไปก่อน เนาะ เตรียมตังค์มาร้อยหนึ่งก่อนว่าแกทอนมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินไปให้เจ๊เองก็ได้เนาะ คลิปยาวหน่อยครับเพื่อนอย่าเบื่อนะครับ เนี่ย โอ้สายไฟสายไฟ เนี่ยร้านที่อังกฤษ ก็ อยู่ตรงสี่แยกอะไรนะ อ่าสำราญสำราญราชนะฮะสี่แยกสำราญราชนะครับอ่าตรงโรงรับจำนำตรงอ่าตึกอาคารเก่าแก่ไอ้ตรงนั้นน่ะจะเป็นร้านอ่าขายเย็นตาโฟที่ขายดี นะครับถัดไปก็เป็นร้านเจ๊ไฝฮะเพื่อนๆคงรู้จักร้านเจ๊ไฝนะครับ ราคาสุดโหดนะฮะแล้วก็ถัดไปอีกก็เป็นร้านผัดไทยที่อร่อยสุดในโลกนะครับ <laughs> เท่าไหร่เจ๊ อ่าหกสิบสองบาทนะครับราคาก็บะหมี่มันสองก้อนเนาะ ก็มีไข่พะโล้มีบะเต็ง มีหมูแดง <laughs> ไอ้ที่สั่งหมี่เกี๊ยวไป
อ่าใส่เกี๊ยวเลย
ไม่มีเกี๊ยว
มีไหมจ๊ะเหรอเหรอไม่มีอ่ะอุ้ยโทษโทษ
ไม่มีไม่มี <laughs>
หกสิบสอง
อ่า
เจ็ดสิบ
ไม่มีเกี๊ยว
ขอบคุณมากโทษทีค่ะ
อ๋อ อ่า อันนี้ก็ เมนูอาหารเขา
มีหลายอย่างเลย
ใช่เพื่อนๆมาได้นะมันมีมีข้าวด้วยนะก็มีข้าวด้วยนะครับ อ่ามีบะหมี่ปูนะครับ ไอ้ที่ผมสั่งบะหมี่เกี๊ยวแกแกลืมใส่มาให้
อ๋อขอโทษที
<laughs> อันนี้ก็ร้านเนี่ยผมเข้าถ่ายดูหน่อยเนาะตกป้ายเนี่ย นะ เห็นป้ายว่าร้านเก่าแก่นะครับแล้วก็
ได้ยี่สิบกว่ารางวัล
มีเอาแกว่าได้ตั้งยี่สิบกว่ารางวัลนะครับเห็นไหม อ่าร้านเก่าแก่เลย นะอันนี้ก็ที่ร้านสมัยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พวกนี้ศาลญี่ปุ่น
อ่า
เขามาถ่ายเนาะ
อ่าญี่ปุ่นศาลเจ้า
ญี่ปุ่นศาลเจ้าเนาะ
อ่าแล้วก็อันนี้ของอังกฤษเขามากินแล้วเขาลงให้
อ๋อ อ๋ออังกฤษใช่ไหม
อ่ามันมียี่สิบกว่ารางวัลอยู่เดี๋ยวนะ
อ่า ยี่สิบรางวัลเลย
ใช่
นะเจ๊แกจะจะหยิบให้ดูว่าร้านนี้เขาได้ทั้งยี่สิบรางวัลเดียว
เอาไป นี้ไม่มี
<laughs> ไม่ใช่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 น้อยนะ
ยี่สิบกว่ารางวัล
<laughs> อ๋อนี่ครับนี่นี่ฮะเพื่อนๆลองดู อันนี้ไอ้มันกล้องมันกว้างก็ต้องถ่ายใกล้หน่อย
อ๋อ
มีทั้งรายการทีวีนะฮะ นิตยสารไทยรัฐนิตยสารดิฉันนะครับรายการญี่ปุ่นรายการอังกฤษ เจาะ อ่าเจาะเกาะติดข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยไหล
จะ
อ่า
ติดอ่า
อ่าฟ้าเมืองไทยอ่า ก็ง่ายๆเพื่อนๆมานี่เลยฮะสี่แยกเลยนะนี่เจ๊
สี่แยกประตูผี
สี่แยกประตูผีอ่ะสามลำอ่าโซลาราชนะครับอ่า
สำราญราช ถนนมหาชัยอ่ะ
ถนนมหาชัยง่ายๆครับป้อมป้อมมหาการขับมาตรงเลยครับที่นี่จอดรถสะดวก
ถ้ามาเจอผัดไทยข้ามแยกมาก็เจอเราละ
อ่าเจอผัดไทยที่ดังๆอะฮะ
สี่แยก ว่าข้ามมา
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อันนี้รูปใครเนี่ยเกี่ยวมันไม่คงไม่มีเกี่ยวบะหมี่นะ
อ๋อไม่อันนี้ลูกสาว
<laughs> ร้านเก่าแก่จริงๆให้ดู
อันนี้เดิมเขาขายอยู่โพธาราม
อ๋อ
โพธาราม
คือแปดสิบปีนี่ไม่ใช่อยู่ที่นี่นะ
แปดสิบปีไม่อยู่ที่นี่แต่ขายที่นี่สามสิบปีแล้วเฮีย
อ๋อคือห้าสิบปีนี่อยู่โพธารามคือโพธารามนี่สุพรรณบุรีไหม
อยู่ตรงอยู่ตรงอ่า อ่า
หรือ
ไม่อยู่ทางราชบุรี
ราชบุรีเนาะอ๋อใช่ใช่
โพธารามราชบุรี
อ่าใช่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 
ขายอยู่ตรงก๋วยจั๊บสิบสองปีแล้วขายตรงนี้อีก
อ่า คนนี้ใครเพื่อนๆคงรู้จักนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เดี๋ยวบางคนไม่ชอบ
เกลียดที่หน้าตอนนี้หนีไปต่างประเทศหมดแล้ว
ไม่ ไม่ไม่อยากพูดถึง เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนวิจารณ์
อย่าไปพูดถึงคนไม่ดีเลย
ไม่เราไม่จับประเด็นเรื่องเขาไม่ดีเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนมาวิจารณ์ด่าเรา
เออใช่ ใช่
อ่าเนี่ยดูฮะดูนะ อ่าเอ๊ะสมัครเคยมายังฮะ
สมัครตอนนั้น
สมัครเคยมา
มีคนชวนมาแล้วเขาพอดีตอนนั้นป่วยหรืออะไรเขาก็มันไม่ได้มา
อ๋อเลยไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็อะไรนะ
พงพัฒน์
ผัดพงไอ้พงพัด
เออ
นี่ปัดพะลบเนี่ย
ไอพงพัฒน์พงพัฒน์อยู่นี่ปากคุณแดงแล้วก็แอนดิวอันนี้อันนี้โจอี้บอยและอันนี้ก็เออ
อ๋อ อ่า
อะไรนะ ที่เล่นขุนศึกก็คืออ้ำอภิชาติ
อ๋ออ้ำอภิชาตินะ
อ่ะ เออ
อ่าฮะนี่ละลามามากินเกือบครบแล้วนะ <laughs> ขอบคุณเจ๊มากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ลองให้เพื่อนๆมาทานดูผมเคยมาทานแล้วก็คือร้านนี้มันแปลกๆดีเขาใส่พะโล้ผมเลยแนะนำให้มาทานดูก็หกสิบบาทก็จัดเต็มให้นะ
ใช่ ค่ะ
ก็ถามว่าแพ้
ก็อย่างที่แนะนำเฮียกินก็ตัวนี้
อ่า
ซุปเปอร์แปดสิบ
อ่าฮะ
นะตัวนี้แปดสิบแต่ถ้าบะหมี่จักรพรรดิมันจะใส่เป๋าฮื้อใส่หมูกรอบใส่อะไรทุกอย่าง
อ่าถ้า ถ้าคน อ๋อเขาจากพัดเนี่ย
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
เออบะหมี่จักรพรรดินี่สองร้อยห้าสิบเพื่อนๆน่ามาลอง
ใช่ไม่ใช่สองสองพันห้านะ
สองร้อยห้าสิบ
นู่นที่นู่นที่นู่น
ร้อยห้าสิบนี่ก็มีน้ำซุปด้วยหม้อไฟ
มีค่ะ ใช่เป็นน้ำซุปแยกให้
เป็นหม้อไฟเปล่านี่
อ๋อไม่เขาติดไฟไว้เฉยๆเติมน้ำนั่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นแห้งทุกตัวจะแยกอย่างนี้หมดแต่นอกจากว่าเฮียทานน้ำจะเป็นตัวนี้มีตัวนี้ให้
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ พอดีผมสั่งเกี๊ยวแกมีเกี๊ยวแกลืมใส่มาให้
อ่าโทษทีค่ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าแก้จะหมด
โอเคครับผม
ได้ค่ะ
popsia ครับเที่ยวลืมแก่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่เพื่อนๆที่ติดตาม
นึกว่าเฮียทำรายการ
ไม่หรอกครับทำลง
อะไร
YouTube เขาให้เพื่อนๆติดตาม
อ๋อ อ๋อได้
ก็เขาก็มาดู
ของเรายอมรับว่าแต่ก่อนอยู่ตรง อยู่ตรงก๋วยจั๊บตรงนั้นอะขายดีมากเพราะว่าพอโดนไล่ที่มาอยู่ตรงนี้มันใกล้สี่แยกรถมันจอดไม่ได้คนก็ไม่กล้ามากินไง
มัน ใกล้สี่แยกใช่ ใช่เพราะว่า
แล้วนอกจากคนที่รักเราจริงอะไรจริงเนี่ยกินแล้วเอออร่อยไว้ต้องมากินร้านนี้เขาก็ถึงมา
ใช่ ใช่ใช่ ไม่บางทีไม่หรอกอ่าผมว่าบะหมี่ตรงตัดหน้า
เนี่ย
ตรงนั้นเป็นร้านที่ว่าจุ่มขายดีออกรายการทีวีบ่อย
เออเออเออใช่
แล้วบะหมี่เนี่ยคนคนไทยเขาชอบกินแบบแซ่บๆต้มยำเนี่ย
เออเออ จริงจริงจริง
อ่าไปกินอย่างนี้จืดๆเขาเขาไม่ชอบ
เออ ใช่
อาจจะเป็นนักท่องเที่ยว
เฮียพูดถูกละเออ
อ่าญี่ปุ่นอันนี้เด็กรุ่นรุ่นใหม่ๆกินเย็นตาโฟต้มยำเนี่ย
เออ เออ เออเออ
จะมากกว่า
แล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยเผ็ดจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กินได้
ใช่ใช่แต่เขาอร่อยของเขา
อืม
ผมว่าอร่อย
ใช่
เขาอร่อยใช้ได้อยู่อะแต่
ใช่อย่างของเราอย่างนี้มันต้องมาปรุงต้องมาแต่งอะไร
อ่าใช่อันนี้เขาของที่นี่เขาจะแปลกตรงที่ว่าเขาถึงผมบอกเขาใส่ปลาเต็งเนาะเขาเรียกปลาเต็งไหม
นะ อ่าเมื่อกี้ฝรั่งมากินเนี่ยกินสามจานเขาบอกว่าเนี่ยทำไมอร่อย
อ่า ถ้าฝรั่งมันชอบเด็กจืดๆเนาะ
เออ
ถ้าคนไทยเนี่ยชอบแซ่บๆแล้ว
ใช่ เออ
ใช่ไหมเออ
เขากินแล้วเขาบอกเออทำไมถามว่าอันนี้อะไรอะทำไมสูตรมันอร่อยจัง
<laughs>
<laughs> ถามลูกหนูไง
สงสัยจะหมดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้น้ำซุปเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ไม่ค่อยร้อนเนาะ
อ๋อใช่พอดีหนูใกล้จะปิดแล้วหนูไม่ไม่ได้เปิดแล้วนะ
ใช่ไหมจะหมดแล้วอ๋อสมพอ ใช่ใช่วันนี้เราบอกว่าบ่นหน่อยว่าเอ๊ะวันวันแล้วกินแต่แซ่บวันนี้
เพราะว่าใกล้ใกล้จะ
ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมเออแต่
เออเออโทษทีค่ะเฮีย
อ๋อคือวันนี้มากินค่ำหน่อยเขาแกเก็บร้านแล้วน้ำซุปยังไม่ถึง <laughs> โอเคเจนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ
โชคดีค่ะ